เอาละครับกลับมาในช่วงที่2ของรายการบ้านธัมมะมาต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับหัวข้อประเด็นของการสนทนาธรรมะในช่วงนี้
ครับ
มีอะไรครับ
ก็เวลาเราศึกษาธรรมะนะครับเราก็จะเรียนในเรื่องของรูปปรมัตถ์นะครับมากมายตั้ง28ประเภทแต่ว่ารูปใดจะเป็นรูปที่สามารถรู้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ
อืม อันนี้หมายความว่าจะมีคำศัพท์เฉพาะไหมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะต้องศึกษากันต่อ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
คำว่าอะไรเอ่ย
คำว่าโคจรรูปครับ
อ๋อครับเดี๋ยวค่อยขยายความนะ
ครับ
เรื่องต่อไป
ก็ท่านอาจารย์ก็ถามมานะครับว่าในการศึกษาธรรมะนั้นจะเรียกชื่อธรรมะหรือจะเข้าใจธรรมะ
จะเรียกชื่อหรือจะเข้าใจเพราะอะไรครับเพราะบางคนศึกษาแล้ว
หรือจะเข้าใจ เพราะบางคนศึกษาแล้วต้องการที่จะรู้แต่ชื่อนะครับว่าไอ้ชื่อนี้มันคืออะไรมันหมายความว่ายังไงนำไปสู่ชื่ออีกชื่อหนึ่งคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่า
ไม่ได้เข้าใจธรรมะจริงๆหรือ
เพราะฉะนั้นเราจะเลือกที่จะเรียกชื่อหรือเราจะเข้าใจ
ใช่ครับ
ครับ มีประเด็นต่อเนื่องอีกไหมครับ
ครับก็นำไปสู่การอธิบายในเรื่องของแม้ปริยัติปฏิปฏิหรือปฏิบัตินะครับและปฏิเวทก็เป็นอนัตตา
ฮะ เป็นอนัตตาคื
ใช่ครับคือไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครนะครับ
อ ครับอ่ะนี่คือประเด็นในช่วงนี้นะครับส่วนคำศัพท์ธรรมะ
ใช่ครับ ก็แน่นอนนะครับก็ต้องนำเสนอคำว่าโคจรรูปนะครับโคจรรูปหมายถึงรูปเป็นที่เที่ยวไปของจิต7 รูปเป็นรูปที่ควรรู้ยิ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกรูปนี้นะครับว่าวิสยรูปนะครับ
อืม ฮะ ครับส่วนจะมีความหมายอย่างละเอียดลึกซึ้งอย่างไรก็ต้องไปติดตามกันนะครับ
นี่ก็แสดงเห็นว่ารูปธรรมเป็นรูปธรรมนะคะ เป็นธรรมะหรือเปล่าคะ
เป็นธรรมะ
เป็นเราหรือเปล่า
ไม่ใช่เรา
เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นธรรมะที่มีลักษณะเฉพาะแต่ละอย่างเกิดปรากฏแล้วก็หมดไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองนับดูค่ะ รูปที่ปรากฏให้รู้ได้ในชีวิตประจำวันมีเท่าไหร่คะ
มี28รูปแต่มีรูปเดียวอะค่ะคือสี ที่เห็นได้
ตาหูหนวกแล้ว จมูกก็ไม่ได้กลิ่นอะไรหรือไงคะ
จาก ที่รูปที่ผ่านทางทวารทั้งห้า
วันนี้มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่ตื่นมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมีรูปอะไรบ้างคะที่ปรากฏว่ามี
ทั้งหก ค่ะ ค่ะ ที่ปรากฏจากทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะ
รูปนั้นๆ
มีรส อาหารม
หนึ่ง
ี เย็นร้อนอ่อนแข็งมี
สามเป็นสี่
กลิ่นนะคะมีสี
ห้า หก
ที่เห็นทางตา
ค่ะ แล้วก็
มีสภาพความคิด
เสียง
เสียงด้วย
ค่ะ เท่านี้เองค่ะทุกวัน จะรู้รูปอื่นจากนี้ไหมมากกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้
รู้หรือยังคะว่าสิ่งที่มีในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นเพียงธรรมะ เท่านั้นเองจะไม่ใช้คำว่ารูปก็ได้เพราะรูปก็เป็นธรรมะนามก็เป็นธรรมะอะไรอะไรที่มีจริงเป็นธรรมะทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นธรรมะปรากฏแต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นเห็นก็เป็นเราเห็น ได้ยินก็เป็นเราได้ยินและสิ่งที่ปรากฏให้เห็นก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะจำรูปร่างสันฐานไว้ก็มีแต่เพียงความจำเรื่องราวของสิ่งที่ปรากฏโดยไม่รู้ตัวจริงของธรรมะที่ปรากฏเพราะเกิดแล้วดับแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นที่เข้าใจว่า <coughs> ที่เห็นเนี่ยมี เรียกว่ารูปเนี่ย
ทำไมเรียกคะทำไมเรียกว่ารูปเป็นรูป
ที่จริง เป็นรูปค่ะแต่นี้อย่างสมมติว่าคนเนี่ย
ค่ะ
ก็ มีความรู้สึกมีการเคลื่อนไหวมีเสียงมีอะไรก็จะไปเรียกรวมว่าจิตเจตสิกรูป <laughs> คือมีเมื่อก่อนนั้นคุยกันนะคะสหายธรรมก็จะบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยจิตเจตสิกรูปก็มาพิจารณาดูคิดว่า จะเรียกอะไรก็
ทำไมถึงคิดเรื่องเรียกล่ะคะอยากจะเรียกอยู่เรื่อยเลย ทำไมไม่เข้าใจให้ถูกต้องและจะเรียกอะไรก็ได้ภาษาบาลีเรียกอย่างหนึ่งภาษาไทยเรียกอย่างหนึ่งภาษาอังกฤษเรียกอย่างหนึ่งภาษาจีนเรียกอย่างหนึ่งก็คือหมายถึงธรรมะนั้นๆ
อ๋อที่ท่านอาจารย์อธิบายนี้ก็เข้าใจโดยรวมแล้วค่ะคือเมื่อกี้นี่ไปแยกละเอียดไม่ถูก ต้อง เข้าใจโดยรวมว่าก็คือสิ่งที่ปรากฏทางตานั่นเองอะ
อะไรปรากฏทางตา
รูปที่ปรากฏทางตา เรียกรวมได้เข้าใจไม่ต้องไปแยก
เรียกรวมนี่หมายความว่าไงคะ
คือความเข้าใจโดยรวมนี่ก็คือ เป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาคือเป็นรูปที่ปรากฏทางตาที่เห็นได้
รูปที่ปรากฏทางตา
ค่ะ
กี่รูป
ที่เห็นได้นะคะ
ค่ะกี่รูป
ก็รูปเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่หลายรูปนะคะ
ค่ะค่ะอันนี้เขาเข้าใจถูกละ
หนึ่งละ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสียงที่ได้ยินก็เป็นรูปหนึ่งเหมือนกัน
สองละ
ค่ะ กลิ่นที่ได้กลิ่นก็
สาม
แล้วก็รส
สี่
แล้วก็เย็นร้อนอ่อนแข็งที่สัมผัส
กี่รูปค่ะ
ก็จะถือว่าเย็นร้อนอ่อนแข็ง
ถืออีกแล้วค่ะ <laughs> ชอบถือชอบเรียกและความจริงเป็นยังไง ความจริงก็เป็นความจริง
เย็นร้อนอ่อนแข็ง
กี่รูป
เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวก็3รูป
ค่ะรวมทั้งหมดชีวิตประจำวันที่สามารถจะรู้รูปได้นะคะ รูปที่ปรากฏว่าเป็นรูปมีจริงๆกี่รูปคะ
7รูป
7รูป
ค่ะ
เป็นคุณรัชดาหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ เป็น ลักษณะของธรรมะ
เป็นธรรมะแต่ละอย่างด้วยค่ะเกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกเลยสักอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะซึ่งที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าเป็นอวิชชาความไม่รู้นั่นก็เป็นความจริงเพราะว่ารูปเหล่านี้ได้ผ่าน ทางทวารทั้งหมดเลยแต่ทั้งวันนี้ก็จะ <laughs> เรียกว่าไม่ ได้คิดถึงเลย ด้วยซ้ำค่ะ
แล้วทำไมต้องมาพูดย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องเกิดปรากฏแล้วก็หมดไปแล้วไม่กลับมาอีกล่ะคะทำไมต้องพูดบ่อยๆ
ก็เพราะว่ามันไม่ได้ <laughs> มี ความจำอันนี้คือความเข้าใจนี้ไม่ได้จรดกระดูก
ค่ะกว่าจะคลายการยึดถือสิ่งที่ปรากฏนะคะเพราะเมื่อโลกนี้มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว จิตคือธาตุรู้ที่เกิดก็ต้องรู้สิ่งที่มีในโลกนี้นะคะคือสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้แล้วก็รู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวด้วยความติดข้อง มีใครบ้างคะไม่ต้องการรูปเหล่านี้ในวันหนึ่งวันหนึ่งเกิดมาเนี่ยค่ะแสวงหาแต่รูปนี่แหละไม่ใช่รูปอื่น ซึ่งความจริงก็เป็นสิ่งที่เพียงปรากฏแล้วก็หมดไปเพราะฉะนั้นการฟังนะคะจนกระทั่งสามารถเข้าใจได้ก็คือเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเล็กน้อยของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแต่เพราะไม่รู้จึงทำให้หลงยึดถือแล้วก็มีความติดข้องยากที่จะละคลายได้ต้องเป็นปัญญาตามลำดับขั้นที่เป็นความเห็นถูกความเข้าใจถูกในสิ่งที่กำลังปรากฏจริงๆ
ค่ะบางวันก็ไม่ได้ระลึกเลยบางวันก็เล็กน้อยมากซึ่ง ทำให้ <laughs> ไม่เรียกว่าท้อถอยแต่อาจจะมีความรู้สึกว่าแหมมันน้อยมากระลึกอะไรน้อยมากอย่างนี้ มิน่าถึงได้เรียกว่าเป็นลิ่มสลัก แล้วก็ยึด อาจารย์ท่านอาจารย์คะไอ้การยึดนี่ก็คือเห็นเป็นคนแล้วก็ยึดเลยว่าเป็นคนนั้น แต่ถ้าเข้าใจความจริงแล้วเนี่ย ท่านอาจารย์ว่าไม่มีใครเลยใช่ไหมคะ เวลาคิดถึง
ค่ะ ถ้ากำลังรู้เห็นนะคะ จะรู้ตรงไหนที่ไหน
ก็ที่เห็นนะคะสิ่งที่ปรากฏทางตาให้เห็น
ค่ะ ที่กลางตาไม่ใช่ข้างหลังไม่ใช่ที่แขน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ที่เท้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขณะที่รู้เห็นจบแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ได้ยินเกิดขึ้นรู้ได้ยินรู้ที่ไหน
ที่กลางหู
ค่ะแต่ไม่ต้องกล่าวตรงนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าขณะนั้นก็ต้องมีเสียงแล้วก็มีธาตุที่ได้ยินเสียงไกลกันไหมคะตากับหู
ค่ะ ไกลค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ตาก็ต้องเกิดดับไปนะคะโดยขณะนั้นไม่มีสิ่งที่ปรากฏเพราะไม่ใช่เห็นในขณะที่กำลังได้ยินเสียงถ้าไม่มีเยื่อใยความเป็นเรา
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นธาตุจะปรากฏไหมคะ ว่าเป็นแต่ละธาตุซึ่งเกิดเมื่อมีปัจจัยจริงๆ
ไม่ค่ะ คือเป็นเราเนี่ยเองค่ะถึงได้
ค่ะ ถ้าไม่มีเยื่อใยที่ยึดถือว่าเป็นเราเห็นและก็เป็นเราได้ยินเพราะว่าเห็นกับได้ยินเนี่ยเกิดดับสืบต่อเร็วสุดที่จะประมาณได้เหมือนพร้อมกัน แต่ความจริงจิตเกิดขึ้นหนึ่งขณะแล้วดับไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกนะคะแต่การดับของจิตขณะก่อนนะคะเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อเวลานี้เลยรู้ไหมว่ามีจิตอะไรบ้าง
ใช่
จากเห็นมาถึงได้ยินเนี่ยค่ะจิตเกิดดับไปแล้วโดยไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตรงลักษณะนั้นเฉพาะลักษณะนั้นด้วยความเข้าใจถูก อย่างขณะนี้เห็นเนี่ย จะเข้าใจเห็นเนี่ยไปเข้าใจที่อื่นได้ไหมที่ไม่ใช่เห็น
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องที่เห็นกำลังเห็นแม้ว่าไม่มีรูปร่างลักษณะเลยนะคะแต่ก็เห็นเริ่มเข้าใจเห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และเห็นก็ดับ เข้าใจได้ไม่นานหรอกนะคะไม่สามารถที่จะเข้าใจได้นานและเวลาที่เข้าใจได้ยินนะคะ
ค่ะ
เข้าใจได้ยินที่ไหน
ก็ที่หูที่ได้ยินเสียง
ค่ะ ค่ะโดยที่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปรู้เพราะเราไม่ได้นึกนี่ว่าได้ยินเกิดที่ไหนแต่ขณะนั้นมีเสียงปรากฏและมีธาตุที่กำลังได้ยินเสียง ถ้าไม่มีเยื่อใยความเป็นเราตั้งแต่เห็นเรื่อยมาจนกระทั่งถึงได้ยิน ขณะนั้นจะรู้ไหมว่าเป็นแต่เพียงธาตุซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป
ไม่ทราบค่ะ
มาอีกแล้วล่ะค่ะ
คือมีเยื่อใยไงคะท่านอาจารย์
เดี๋ยวค่ะคำถามว่านะคะเห็น นะคะถ้าไม่มีเยื่อใย ความเป็นตัวตนความเป็นเราเห็น จากเห็นที่กำลังรู้เฉพาะเห็นเริ่มเข้าใจตรงเห็นจะไม่มีอย่างอื่นเลยทั้งสิ้น นะคะแล้วก็จากเห็นที่กำลังเข้าใจเห็นเนี่ย ก็ไม่มีความเข้าใจอย่างอื่นนะคะแต่พอมีได้ยินเกิดขึ้น เริ่มที่จะเข้าใจได้ยินนะคะซึ่งไม่ใช่เห็น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น ได้ยินเนี่ยเกิดตรงไหน
เกิดที่หู
ค่ะไม่ต้องเรียกไม่ต้องนึกเลยเพราะว่าขณะนั้นกำลังใส่ใจในสภาพได้ยินว่าเป็นสภาพที่รู้นะคะขณะนั้นเป็นธาตุรู้แต่ว่าไม่ได้เห็นค่ะธาตุรู้นี้
รู้ ค่ะ
ได้ยินเสียงใช่ไหมคะกำลังมีเสียงเป็นอารมณ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
จากเห็น ถ้าไม่มีเยื่อใยว่าเราเห็น มาถึงขณะที่ได้ยิน นะคะและกำลังเริ่มเข้าใจสภาพที่ได้ยิน ไม่มีเยื่อใยระหว่างเห็นกับได้ยินเลยนะคะเห็นก็รู้ว่าเป็นธาตุที่เกิดขึ้นเห็นพอได้ยินปรากฏก็ไม่มีเห็นอีกเลยแล้วค่ะกำลังเริ่มรู้ลักษณะของสภาพที่ได้ยิน ขณะนั้นนะคะสามารถที่จะ ละคลายความเป็นเราได้ไหมเพราะรู้ว่าได้ยินเนี่ยก็เป็นเพียงขณะหนึ่งนะคะซึ่งเกิดไม่เกี่ยวข้องกับเห็นเมื่อกี้นี้เลยแล้วก็ดับไป
ค่ะ
นี่คือการหนทางเดียวนะคะที่จะละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนเป็นอัตตาหรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ต้องเป็นความรู้ความเข้าใจธรรมะแต่ละอย่างซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ
ค่ะ ท่านอาจารย์คะเสียงที่มีระยะเวลานาน เสียงนี่จะก็คือเข้าใจความจริงว่ามันเกิดดับเกิดดับเสียงที่สมมุติว่าหวูดรถไฟอย่างเงี้ย มันกินเวลานานเสียงนั้นน่ะที่กินเวลานั้นก็คือเป็นสภาพเสียงที่เกิดดับเกิดดับ อยู่ตลอดเวลา
พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงว่าสภาวะรูปที่มีจริงทั้งหมดนะคะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ
ค่ะ
17ขณะนี้ประมาณไม่ได้เลยค่ะว่าเร็วแค่ไหน สุดที่จะประมาณได้เพราะฉะนั้นรูปใดที่ไม่ปรากฏนะคะมีสมุฏฐานให้รูปนั้นๆเกิดรูปนั้นๆก็เกิดแล้วดับแล้วโดยไม่ปรากฏ ยังเหลืออะไรอีกที่จะเป็นเราหรือจะเป็นของเรา
ค่ะ
ถ้าไม่มีการรู้การเข้าใจสภาพธรรมะนะคะจะไม่สามารถละคลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน การฟังธรรมะเพื่อเข้าใจความจริงนะคะ จรดเยื่อในกระดูก เพราะว่าฟังแล้วก็ลืมว่าเป็นธรรมะ
ท่านอาจารย์คะที่เห็นได้ประโยชน์ก็คือ ที่ท่านอาจารย์กล่าวเนี่ย เป็นความเข้าใจแต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยคงจะมองข้ามแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็น้อยมาก
เดี๋ยวก่อนค่ะพระธรรม มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะ ไม่มีปริยัติไม่มีปฏิปัตติจะเป็นปฏิเวทะได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะถ้าไม่มีความเข้าใจขั้นฟังอย่างถ่องแท้อย่างไม่ลืมนะคะเป็นปัจจัยให้สัมมาสติเกิด รู้สิ่งที่กำลังปรากฏทีละเล็กทีละน้อย บ่อยๆใช้คำว่าอนุสติ ไม่มีใครไปบังคับสติได้เลย ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จนกว่าจะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนานไหม
ค่ะ
กว่าจะรู้ความจริงของธรรมะที่เป็นธาตุรู้กับสิ่งที่ กำลังปรากฏซึ่งไม่ใช่สภาพรู้
นานค่ะ
นานแค่ไหน
อ๋อนานที่ไม่สามารถจะบอกได้ก็แล้วแต่สติที่จะเกิดขณะนั้นแต่ดิฉันคิดว่าที่จะเป็นประโยชน์ก็คือขณะที่เกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่ อาจจะไปกระทบทำให้เกิดมีความทุกข์จากเสียงที่ได้ยินตาที่มองเห็นอะไรอย่างเนี้ยก็อาจจะทำให้เกิดสติ เมื่อระลึกถึงสิ่งที่ได้ศึกษานึกถึงพระธรรมความจริง
ค่ะมีความเข้าใจแค่ไหนล่ะคะที่จะเป็นปัจจัยให้สติเกิด
เข้าใจก็สุดแล้วแต่ปัญญาของผู้ฟัง
ค่ะแล้วเพียงมามีการกระทบเท่านั้นเหรอคะจะเป็นปัจจัยให้สติเกิด ความเข้าใจอยู่ที่ไหนที่จะทำให้สติเกิดได้ ขอทราบความนานอีกทีลองคิดสิคะว่านานแค่ไหน
มันเร็วมากอะค่ะมัน
ไม่ค่ะการที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะจากการฟังและค่อยๆเข้าใจ ขั้นปริยัติ กว่าจะถึงปฏิปัตติ รู้เฉพาะทีละลักษณะของสภาพธรรมะ จนกว่าจะแทงตลอดเป็นปฏิเวทะ
บอกไม่ได้
จะนานแค่ไหนคะ
ค่ะคือสุดที่จะกล่าว
ลองประมาณดูสิคะ
เป็นชาตินะอาจารย์
ชาติเดียวเลยคะ
<laughs> อันนี้ค่ะสิ่งที่น่ากลัว <laughs> ว่าถ้าไม่ใช่ชาติเดียวก็จะ บางคนอาจจะท้อถอย
แล้วยังไงอะคะท้อถอย
ก็ไม่เป็นสิ่งที่ ควรจะเป็นอย่างนั้น
ท้อถอยแล้วเห็นผิด
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ท้อถอยก็ต้องกลับมาคิดกันใหม่
ก็ยิ่งช้าใช่ไหมคะไปท้อถอยซะแล้วก็ต้องมาย้อนใหม่อีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะได้กราบขอบพระคุณนะท่านอาจารย์
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณรัชดา ชาตินี้รู้แค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชาติหน้าเหมือนชาตินี้ไหมว่ารู้สักแค่นี้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ไม่แน่นี่ค่ะว่าชาติหน้าจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่า
ค่ะถ้าสามารถจะเข้าใจได้จะเข้าใจได้มากกว่านี้มากจนแทงตลอดความจริงของสภาพธรรมะหรือก็เหมือนชาตินี้แหละค่อยๆฟังค่อยๆเข้าใจทีละน้อยทีละน้อยเพราะว่าชาติก่อนเนี่ยถ้าเคยฟังมาแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าฟังมากแค่ไหนกี่ปีกี่เดือนกี่วันสมัยพระพุทธเจ้ากี่พระองค์อายุ 40,000 ปี 30,000 ปี 20,000 ปี 100 ปีก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้แต่ความเข้าใจขณะนี้สามารถที่จะบอกถึงสิ่งที่ได้เคยเข้าใจมาแล้วว่ามากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
น้อยหรือมาก
ก็น้อยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นชาตินี้แค่นี้นะคะจากชาติก่อนๆด้วย จากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆด้วยรวมมาถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ด้วยเข้าใจแค่นี้พอถึงชาติหน้าจะเข้าใจได้อีกแค่ไหน
ก็ทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆสะสมไป
ค่ะก็เหมือนชาตินี้แต่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ปริยัติกว่าจะ ความรู้ขั้นปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทะเนี่ยนานแค่ไหนท่านอาจารย์นะอย่างพระสูตรเมื่อวานเนี่ยเวปุลละ ปัปพตสูตรเนี่ยนะปัปพตสูตร ซึ่งท่านก็ยังกล่าวถึงว่าเงื่อนต้นของสังสารวัฏและเงื่อนปลายเนี่ยหาที่สุดไม่ได้ยาวนานขนาดไหนขณะที่ว่าแผ่นดินเนี่ยก็ยังสูงขึ้นด้วยความที่ว่าเป็นป่าช้าของซากศพต่างๆเพราะฉะนั้นการที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยาวนานเพราะว่าวัฏฏะก็ยังยาวนานมากเลยค่ะ งั้นขั้นที่จะเป็นปฏิเวทะที่จะหลุดพ้นได้เนี่ยถึงความที่เป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็ยิ่งยาวนานมากอะค่ะ
ค่ะข้อสำคัญที่สุดคือเข้าใจค่ะถ้ายังไม่เข้าใจเลยก็ไม่ต้องประมาณได้เลยว่าเท่าไหร่แต่ถ้าเริ่มเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยนะคะคนนั้นก็จะรู้ความต่าง ของปริยัติ ปฏิปัตติและปฏิเวทะว่าเป็นอนัตตา ลืมไม่ได้เลยค่ะจะทำเมื่อไหร่หวังเมื่อไหร่ต้องการเมื่อไหร่ก็คือเครื่องกั้นทันที
ก็ชัดเจนนะครับในเรื่องของโคจรรูปนะครับว่าเป็นรูปที่สามารถปรากฏเป็นปกติในชีวิตประจำวันนะครับเป็นรูปที่ควรรู้ยิ่งเพราะว่าสามารถที่จะรู้ตามความเป็นจริงได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ
อืมครับแล้ววิธีการที่จะรู้ได้ล่ะ
วิธีการที่จะรู้ได้ใช่ไหมครับก็จะต้องอาศัยการศึกษา
อืม
ที่เข้าใจอย่างถ่องแท้นำไปสู่การที่สติเกิดระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะเหล่านี้นะครับตามความเป็นจริง
อืม ครับอ่ะส่วนประเด็นที่หลายคนบอกศึกษาธรรมะแล้วจะเรียกชื่อหรือจะเข้าใจดี
จริงๆแล้วนะครับจุดประสงค์ของการศึกษาธรรมะทั้งหมดเนี่ยเพื่อความเข้าใจนะครับและความเข้าใจหรือปัญญาเนี่ยแหละครับก็เป็นขั้นของปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท
ครับ อืม
ซึ่งปัญญาเหล่านี้ก็เป็นสภาพธรรมะซึ่งเกิดเพราะมีปัจจัยจะให้เกิดเป็นอนัตตาเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับนี่คือการสรุปให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
แหมมาถึงช่วงท้ายรายการซะแล้ววันนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะจากกันไปเหมือนเช่นเคยน้องธนากรหนังสือ
เล่มนี้ครับมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญานะครับ
อืม ครับ
ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาดังที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้นะครับหรือว่าบางคนนะครับอ่านหนังสือไม่พอนะครับก็อาจจะเปิดทางเว็บไซต์นะครับก็เข้าไปได้ที่
อืม
www.dhammahome.com ครับ
ครับหรือสนใจที่อยากจะไปสนทนาธรรมะกันก็ได้นะครับที่มูลนิธินะครับรายละเอียดก็ติดต่อไปได้ครับวันนี้เวลาของรายการบ้านธัมมะหมดลงตรงนี้แล้วนะครับเราคงจะต้องกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธินครับ
เราทั้งสองคนสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।